ดินสอ เจอไหม ตอนนี้เจอตัวอะไร
เจ
เจอแล้วเหรอ
MAGIC.
อ่านว่าเมจิกนะลูก แปลว่าอะไร อ่านออกไหม ไหนดูซิ หนูเจออยู่ตรงไหนชี้ให้เพื่อนดูหน่อย แปลว่าอะไร
วิเศษ
อ่านดังๆ อ่านดังๆ อ่านว่า
วิเศษ
แปลว่าวิเศษนะคะ ไหนดูซิวิเศษเขียนยังไง เขียนให้ถูกด้วย คำนี้อ่านว่า
วิ
แปลว่า
ปา
เขียนความหมายไปเลยก็ได้ เราจะแปลว่าอะไรลูก
ปาแบบอำนาจวิเศษ
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเขียนนะ อันนี้หนึ่ง ปลานี้เราเรียกหนึ่งตัว หนึ่งคน หรือว่าหนึ่งอัน
หนึ่งตัว
หนึ่งตัวนะคะ เพราะนั้นอะตัวนี้จะแปลว่าหนึ่งตัว มีคำว่าหนึ่งตัววิเศษปลา หนูจะแปลว่าหนึ่งตัววิเศษปลาหรือว่าอะไรดี
ปลา
ปลาอะไร
วิเศษ
กี่ตัว
หนึ่งตัว
ใช่แล้ว เพราะนั้นลบออก ปลาวิเศษหนึ่งตัว มียางลบไหมคะ มีไหม ไม่มีเดินไปเอาลูกไปครูแอนก็ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ เจอแล้ว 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 ยางลบแข็งๆ ลบ แปลว่าปลาวิเศษหนึ่งตัวนะ เขียนให้ถูกนะลูกนะ กี่ตัว ปลาวิเศษหนึ่งตัว เขียนเลขหนึ่งก็ได้ หนูเขียนเลขหนึ่งเป็นไหม
ปลา
เขียนแบบครูแอนเนี่ยลูก
วิเศษ
ปลาวิเศษหนึ่งตัว
หนึ่ง ตัว
โอเค เดี๋ยวเราจับดินสอต่อไปจับให้ยาวขึ้นนะคะ จับอย่างนี้ไหนยูวาทำโอเค ให้ยาวขึ้นนะ ไม่จับอย่างนี้นะ จับยาวขึ้นตรงนี้ก็ได้ นะคะ ดูหน้าถัดมา